ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุม วันนี้ก็มาทานอาหารที่ดูไบมอลล์นะคะ บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้ ที่แรกคิดว่าเป็นสาหร่าย แต่ไม่ใช่ อันนี้เป็นน่าจะเป็นแบบเหมือนโปเตโต้ ดำ มันดำกับชีส อร่อยดีนะ มาแล้ว อันนี้เป็นยำส้มโอเป็ด น่ากิน แก้วนี้เป็นโมฮิโต้ แต่อันนี้แปลก เพิ่งจะเริ่มลองครั้งแรกคือ วาซาบิ มะนาว เดี๋ยวจะลอง ก็เป็นอาหารจานต่อมาคือ crunchy fries
شوي
เป็น fries กรอบๆ ไม่ใช่ชีส แต่เป็นเทริยากิซอส ว้าว อันนี้เป็นซูชิ จานนี้น่ากินอ่ะ เป็นอะโวคาโด ข้าวปั้น ว้าว อันนี้เป็น baby broccoli น่ากินมากเลยอ่ะ เริ่มแล้ว บิสมิลลาห์ ลูกก่อนอันนี้เลย กินซะหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเสียใจ <laughs> ข้าวปั้นอะโวคาโด นี่มาแล้วอันนี้ข้าว ปลาคอส ข้าวดงบุรี Thank you. อันนี้ที่เขาผสมเมื่อกี้ ข้าวกับปลา ปลาคอสดงบุรี อ่ะอร่อย ปกติชอบเป็นเห็ดเป็นอะไรมากกว่า แต่ก็โอเคนะ อันนี้อร่อย
حلو ماما.
อืม อร่อย อร่อย วาซาบิ มะนาว หอม อร่อย อันนี้ก็หลังจากอาหารค่ำ เสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาดื่มชากัน กาแฟก่อนกลับบ้าน
الحين مو فهمتها، حط يعني already.
อันนี้เขาจะให้มาเป็นชาแบบนี้ เอาน้ำร้อนมาให้ แล้วเราก็จะใส่ชาลงไป ก็รอแป๊บนึง แต่ไม่ใช่ของเรานะ ของเราเป็นกาแฟ <laughs> อันนี้ทีรามิสุ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้เราก็จะลากันไปด้วย ชากาแฟทั้งหลาย Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบาย มาสลามาบ๊ายบาย อันนี้คืออะไร อันนี้คือ Open แบบนี้ แล้วเราก็จะมาจับอันนี้สำหรับกันร้อน